สวัสดีครับพี่น้องชาวอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐกินชูนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัย E-TECH นะครับวันนี้มาสมัครเป็นนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับในพระราชูปถัมภ์ ถึงเวลาแล้วครับที่ผมกลับมาคิดว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเดือดร้อนค่อนข้างเยอะ นะครับ บางบางวิทยาลัยก็ประกาศจะ เลิกทำ โรงเรียนบ้างนะครับจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นบ้างนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ผมกลับมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับคุยกับทีมงานบอกว่าถึงเวลาแล้วผอ.ต้องเข้ามาช่วยเขานะครับวิทยาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็ตาม เราจะทำวิทยาลัยขนาดเล็กให้มันเข้มแข็งขึ้นนะครับวิทยาลัยขนาดกลางให้ พัฒนาต่อไปแล้วก็ให้วิทยาลัยขนาดใหญ่นั้นมีความยั่งยืนต่อไปอย่างไรนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องกลับมาทำและก็ช่วยกันนะครับ ถ้าผมได้รับการคัดเลือกเป็นนายกสมาคมนะครับ ผมจะทุ่มเทในการทำงานทุกอย่างนะครับที่เคยคิดว่าจะไปพักผ่อนจะไปตีกอล์ฟจะไปนู่นไปนี่ขึ้นมาเนี่ยผมว่า ผมจะ ใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายชีวิตนั้นทุ่มเทให้กับสมาคม ทำให้สมาคมของเรานั้นเป็นที่ยอมรับของสังคมปัจจุบันนี้เขาก็ยอมรับอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าผมจะทำให้สมาคมเรานั้นเป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้นจะดำเนินการ ด้านต่างๆเช่นเราจะทำอย่างไรให้เด็กของเราเนี่ยเด็กคนไทยเนี่ยมาเรียนกับเรานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอยากจะเรียนกับพวกเราว่า วิไลทุกระดับจะอยู่ได้นั้นสำคัญคือตัวเด็กนักเรียนต้องมาเรียนกับเรา เพราะนั้นคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ ผมจะใช้สรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดประสบการณ์ที่ผมเป็นครูตั้งแต่ปีสองหนึ่งจนปัจจุบันนี้นะครับทีมงานต่างๆนะครับผมคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะผลักดันพวกเรานะครับ มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่ง วิไลที่มีนักเรียนปวชเนี่ยนะครับอยู่แล้วไม่ว่าจะหลักร้อยหลักพันหรือหลายพันก็ตามเนี่ย แต่เมื่อ จบปวชแล้ว ส่วนใหญ่นะครับท่านกลับไปดูวิไลของท่านว่านักเรียนจะต่อปวสเนี่ยค่อนข้างจะน้อย จะไปต่อมหาวิทยาลัยบ้างจะไปต่อ ของภาครัฐบ้างไปต่อที่อื่นบ้างนะครับนี่คือความจริงที่เกิดขึ้น แต่เมื่อผมได้รับการคัดเลือกเป็นนายกสมาคมแล้วเนี่ยผมมีความคิดว่าเราจะทำนักศึกษาของเราเนี่ยให้มีงานทำ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษา ของกระทรวงแรงงานของท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นซึ่งเป็นศิษย์เก่าของ E-TECH นะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำโครงการทวิภาคีให้นักเรียนปวชของทุกวิทยาลัยนะครับ ที่มีความสนใจที่จะให้นักศึกษาท่านต่อปวสและทำงานด้วยเรียนด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าผมมีเครือข่ายค่อนข้างจะเยอะแล้วก็วิทยาลัย E-TECH ของเราเองเนี่ยก็ทำอยู่นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จผมจะแบ่งปันโครงการต่างๆตอนนี้ออกไปสู่พวกเราทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดนะครับให้ทำโครงการนี้ประสบความสำเร็จผมถือว่าโครงการนี้เป็นความเข้มแข็งของ พวกเราชาวอาชีวะเอกชนนะครับนี่เป็นโครงการหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำให้เร็วที่สุดเพราะมีความเชื่อว่าถ้า วิทยาลัยท่านมีเด็กนักเรียนมาเรียนท่านก็อยู่ได้ นิดนึงผมเป็นกรรมการเป็นอุปนายกสมาคมเนี่ยหลายสมัยแล้วนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยบางทีสมาคมเนี่ยทำเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้มาแจ้งกับพวกเรานะครับพวกเราอาจจะเห็นผลสำฤทธิ์ออกมาเช่นยกตัวอย่างการเรียนโครงการเรียนฟรีสิบห้าปีของภาครัฐเนี่ยนะครับทำมานานแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาปีก่อนนั้นนั้นนะครับท่านจะเห็นว่า เงินเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยไม่ว่าจะเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเงิน ค่าอุปกรณ์การเรียนเงินค่าหนังสือเนี่ย ต้องใช้ให้ถูกประเภทนะครับเหลือก็ต้องส่งคืน นะครับ ไปแปลงอย่างอื่นไม่ได้แต่ด้วยทีมงานของกรรมการสมาคมชุดชุดที่จะหมดวาระเนี่ยนำโดยดรอดิศรแล้วก็ อุปโยคฝ่ายกฎหมายดรทิติเนี่ยนะครับได้พยายามแก้ไข เขาเรียกว่ากฎหมายลูกเพื่อที่จะปรับเงินสิบห้าปีนั้น ให้ ใช้ได้นะครับตามความเหมาะสมของแต่ละวิทยาลัยอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คิดว่าสำคัญเป็นเรื่อง ที่เราสามารถจะแก้ไขแล้วก็ดำเนินการได้ทันทีแต่ว่าบางทีพวกเราอาจจะไม่ทราบเพราะนั้นเราก็ เมื่อเมื่อผมเป็นนายกสมาคมเนี่ยผมพยายามจะแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเป็นรูปธรรมออกมาชัดเจนอย่างกรณีเงินเรียนฟรีสิบห้าปีเงินเงินอุดหนุนที่บอกว่าตามรัฐธรรมนูญนั้นต้อง อุดหนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้ได้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นานแล้วนะครับผมก็จะใช้สภาพกำลังทุกอย่างนะครับเพื่อจะผลักดันให้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พยายามทำตามสเต็ปและขั้นตอนเพื่อจะทำตรงนี้ให้ได้นี่คือสิ่งที่ที่เราตั้งใจทำและพยายามจะทำในสิ่งที่มันคิดว่า เป็นเป็นเขาเรียกว่า เป็นความจริงง่ายที่สุดนะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำครับ เรื่องร่างพรบการศึกษาแห่งชาติหรือพรบอาชีวะเอกชนนะครับกับเรียน พี่น้องชาวอาชีวะเอกชนทุกท่านนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็น ผมเป็นนายก สมาคมหรือใครเป็นนายกสมาคมหรือที่ผ่านมานายกสมาคมก็พยายามจะผลักดันให้ พรบ การศึกษาแห่งชาติเนี่ยเกี่ยวข้องมีประโยชน์กับเรามากสุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็เรื่องของพรบอาชีวะเอกชนของเราเนี่ยเราก็พยายามผลักดันนะครับเรามีฝ่ายกฎหมายเรามีทีมงานพร้อมที่จะทำผลักดันให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาโดยพื้นฐานของความเป็นจริงที่มันเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ทำคนเดียวผมก็ไม่ได้จบกฎหมายผมก็จะต้องอาศัยทีมงานกฎหมายเหมือนกับที่ที่เรียนทุกท่านว่าเรื่องเงินเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยก็ต้องอาศัยดร.ทิติซึ่งเป็นอุปยกฝ่ายกฎหมายเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการหาช่องทางที่จะไปแก้กฎหมายลูกอย่างไรแล้วก็จะให้พวกเราได้รับผลประโยชน์อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับต้องขอบคุณทางกรรมการสมาคมชุดที่จะหมดวาระนี้นะครับได้ดำเนินการขึ้นมาอย่างจริงจังแล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกลับเรียนพี่น้องชาวอาชีวศึกษาเอกชนทั่วประเทศทุกวิไลนะครับว่า ผมอาจารย์ประเสริฐกินชูเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเป็น สมัครเป็นนายกสมาคมจริงๆนะครับแล้วตั้งใจที่จะพัฒนาอาชีวะเอกชนทุกระดับไม่ว่าเล็กกลางใหญ่นะครับที่บอกแล้วว่าให้มีความยั่งยืนมั่นคงนะครับอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับอยู่อย่างด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสมาคมจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมมีการประชุมใหญ่ประจำปีของเราก็ฝากพวกเรานะครับมาเลือกตั้งทุกๆคนนะครับแล้วก็เลือกเลือกผมด้วยนะครับเพื่อจะพัฒนาและมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับตามที่ผมตั้งใจไว้ว่าเราจะมาพัฒนาอาชีวะเอกชนของเราให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ